อาหุยเอ้ย มาไหว้อากงเสียเลยจะเลิกลูกเรือเลย
หุยเป็นหลานรักที่อาม่าพามาไหว้ฮวงซุยของอากงทุกปี
อาหุย ลือรู้ไหมฮวงซุยที่เนี่ยลีมากๆนะ
อืม
อากงลือมาเลือกไว้เองเลยนะหลังชงผาหน้าชงน้ำหางหน้าไปทางทิศตะวันออก ที่ตรงเนี้ยเป็นที่ลีมากๆเลยลูกหลานก็จะเจริญคงตายก็จะขึ้นสวรรค์
อืม ถ้าดีนักอาม่าก็มาอยู่ซะเลยสิ
เออ โอ้ยังไม่ตาย แต่ถ้าโอ้ตายนะหุยนะ
หนูรู้อาม่าจะมาอยู่ที่นี่
โอ้ไม่อยู่อ่ะ
เอ้าทำไมอาม่า
โอ้กลัว
เอ้าก็อยู่กับอากงไง
นั่งแหละตัวที่อ้วกลัวเลยอ่ะ
แต่อากงเป็นแฟนอาม่านะ
โอ้ยแต่เหลียวนี้มันเปียกไปเลี้ยว
เปลี่ยนยังไงอาม่า
ตองเนี้ยหนังเหนิงมันก็ไม่เหลือเลี้ยวเหลือแต่กระโหลกเลี้ยวอ้วกลัว
แล้วอาม่าจะไปอยู่ที่ไหน
อาหุย หรือฟังอ้วนะ ถ้าอ้วตายหรือเผาอ้วแล้วโรยทะเลเลย อ้วไม่อยู่ที่นี่ รับปากอ้วนะ อ้วไม่อยู่ที่นี่อ้วไม่อยู่ที่นี่อ้วไม่อยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่นะมานะ
อ้าวหุยทำไมทำกับอาม่าอย่างนี้ล่ะ เพราะหลังจากอาม่าตาย หุยก็ไม่สนใจคำสัญญากับอาม่า กลับนำอาม่ามาฝังไว้ในที่ที่อาม่าไม่อยากมา
อยู่ที่นี่ที่เดียวไหว้ทีเดียวปีละหนจบ มาอย่าโกรธนะขอให้หนูเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปนะมานะ นี่เห็นไหมอาหารนะเยอะแยะเลย
และปีต่อมา
มามาโกรธหนูเหรอปีเนี่ยหนูทำอะไรไม่ขึ้นเลย เนี่ยมันก็เลยเหลืออยู่แค่เนี่ย มาอย่าโกรธหนูสิ
และปีต่อมา
มา มาโกรธหนูจริงๆใช่ไหมเนี่ยดูสิเนี่ยเลยเหลือแต่ไก่แค่อย่างเดียว เอ๊ะหนูล้อเล่น มันยังไม่เลวร้ายขนาดนั้นหรอกนี่ซีอิ๊วขาวไว้จิ้มกับไก่นะมานะ
ไม่น่าเชื่อตั้งแต่เอาอาม่ามาฝังไว้ที่นี่ หุยก็เจริญลงหวบหวบ จนกระทั่งปีนี้
อาม่า ปีเนี่ยเหลือแต่รอยยิ้มด้วยนะแล้วก็แย่ๆด้วย ไม่มีแล้วหมดแล้วจะโกรธอะไรกันนักกันหนา เอาอย่างนี้อาม่าหนูอ่ะจะเอาอาม่าออกจากที่นี่เอาไปเผาแล้วก็เอาลอยทะเลไปอย่างที่อาม่าต้องการแต่อาม่าต้องหาแฟนหล่อๆรวยให้หนูให้ได้ก่อนนะ
ขอโทษนะครับ
อาม่า yes มีอะไรคะ
เออคือว่า หลุมนู้นเป็นหลุมของอากงผมพอดีผมไปอยู่ต่างประเทศมาตั้งนานก็เลยว่ายไม่เป็นคุณช่วยสอนผมหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิคะแล้วของอยู่ไหนคะ
นี่ไงครับ
โอ้โห
แล้วทำยังไงดีล่ะครับ
เออนี่แหละค่ะของตรงนี้นะคะเราวางไว้ตรงนี้ได้เลยส่วนเป็ดส่วนไก่เนี่ยเราวางข้างหน้า ผลไม้เนี่ยเราวางข้างหลังเลยก็ได้ กระดาษเงินกระดาษทองเนี่ยเราก็วางไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ
เออ
เกียบเนี่ยเอาไว้ตรงนี้ก็ได้
คุณครับคุณครับ คุณครับ
ค่ะ
ขอโทษนะครับ อากงผมอะหลุมนู้นครับ
อ๋อลุงลุงนู้นเหรอคะ
ครับ
อันนี้คือแบบทำเป็นตัวอย่างให้ดูอะค่ะ อาม่ากินเร็วๆเลยเร็วๆเลยเดี๋ยวจะย้ายแล้ว
และผู้ชายคนนี้ก็กลายเป็นเนื้อคู่ของหุยจริงๆและหุยก็ได้ทำตามสัญญาที่ให้กับอาม่าคือนำอาม่าออกมาเผาและลอยทะเล นับแต่นั้นมาชีวิตของหุยก็ดีขึ้นเรื่อยๆ คุณเชื่อไหมว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริง
แสสีไอลือเจ็กนาง เป็นตายพี่ก็ยังรักเธออามวยทั้งหลายที่เฮียลายเจอเจอยังไม่สวยเลิกเลอเท่ากับเธอคงเลียว